สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาอ่านบทอ่านเสริมเทพารักษ์กับคนตัดไม้ หนังสือภาษาพาที หน้า 23 ให้นักเรียนอ่านตามหรืออ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ เทพารักษ์กับคนตัดไม้ ยังมีชาวป่าผู้หนึ่ง ขณะที่ตัดต้นไม้อยู่ริมลำธาร ทำขวานหลุดมือ พลัดตกจมหายลงไปในน้ำ ตัวเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น ครั้นจะลงไปงมก็กลัวจมน้ำตาย ไม่รู้ที่จะทำประการใด ก็นั่งลงกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมลำธารนั้น เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารมีความสงสารจึงมาปลอบโยนเอาใจให้หยุดร้องไห้ แล้วก็ลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมาส่งให้เล่มหนึ่ง ชายผู้นั้นเห็นว่าไม่ใช่ขวานของตนก็ไม่รับเอา จึงบอกไปแก่เทพารักษ์ว่าขวานของข้าพเจ้าไม่ใช่เล่มนี้ เทพารักษ์ก็วางขวานนั้นเสีย ลงไปงมให้ใหม่ คราวนี้เทพารักษ์ถือขวานเงินขึ้นมาส่งให้ ชายผู้นั้นก็ไม่รับอีก ยืนยันว่าไม่ใช่ขวานของตนอยู่นั่นเอง ครั้งนี้เทพารักษ์งมเอาขวานเหล็กเล่มที่ตกน้ำนั้นมาให้ ชายผู้นั้นก็ดีใจ ยกมือขึ้นไหว้แล้วรับเอา เทพารักษ์เห็นชายผู้นั้นเป็นคนซื่อสัตย์ จึงเลยยกขวานเงินและขวานทองทั้งสองเล่มนั้นให้ด้วย เมื่อชายผู้นั้นกลับบ้าน เพื่อนบ้านใกล้เคียง ได้รู้เรื่องที่ได้ขวานเงิน ขวานทอง เพราะขวานตกน้ำ ก็พากันเล่าลือต่อๆกันไป ยังมีชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสหายของชายสัตย์ซื่อผู้นั้น เมื่อได้ทราบข่าวเล่าลือ นึกอยากจะใคร่ได้ ขวานเงินขวานทองบ้าง จึงฉวยขวานของตนเข้าป่าไปที่ข้างลำธารนั้น ทำทีดังว่าตัดต้นไม้ แล้วก็เหวี่ยงขวานลงไปในน้ำ แกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างลำธาร ในมิช้านาน เทพารักษ์องค์นั้นก็มาปลอบโยนดังเช่นที่ทำกับชายผู้สัตย์ซื่อคนก่อน แล้วก็ลงไปดำเอาขวานทองขึ้นมายื่นให้ ถามว่านี่ขวานของเจ้าหรือมิใช่ ชายผู้นั้นแลเห็นขวานทองก็ดีใจ รีบตะลีตะลานรับว่าเป็นขวานเล่มที่ตนทำตกน้ำในทันที เทพารักษ์จึงว่าเมื่อเจ้ารักจะประพฤติเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่ดังนี้ ก็อย่าเอาขวานทองเล่มนี้เลย ถึงขวานเล่มที่ทำตกน้ำ ข้าก็จะไม่งมให้ด้วยเหมือนกัน พอว่าดังนั้นแล้ว เทพารักษ์ก็หายไปกับขวานทอง เหลือแต่ชายผู้นั้นนั่งแลตะลึงอยู่คนเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หาประโยชน์ด้วยความซื่อสัตย์แน่นอนดีกว่าหาด้วยความเท็จ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ 11 ต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะทำข้อ 8 และข้อ 9 กันค่ะ ข้อ 8 นะคะ ในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ นักเรียนชอบคนตัดไม้คนที่ 1 หรือคนที่ 2 เพราะเหตุใด นักเรียนก็ลองทบทวนนะคะ ว่านักเรียนชอบคนที่ 1 หรือคนที่ 2 คุณนิดจะยกตัวอย่างให้นะคะ คุณครูนิดก็จะเลือกคนตัดไม้คนที่ 1 เพราะเหตุใดล่ะ เพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อ 9 นะคะ เทพารักษ์มอบอะไรให้แก่คนตัดไม้คนแรก ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้น ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์จะทำอย่างนั้นหรือไม่ หรือจะทำอย่างไร ข้อนี้จะมี 3 คำถามนะคะ คำถามแรกก็คือ เทพารักษ์มอบอะไรให้แก่คนตัดไม้ เทพารักษ์มอบ ขวานทอง ขวานเงิน และขวานเหล็ก คำถามที่ 2 ทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้น ก็เพราะว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์จะทำอย่างนั้นหรือไม่ ก็จะทำเช่นเดียวกับเทพารักษ์นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกับครูนิดในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ